มาดูการเงินและโชคลาภกันค่ะทุกท่านแฟนเพจหมอดาววันนี้ การเงินของพวกเราจะเป็นอย่างไรการเงิน วันนี้จะได้เงินด้วยความเสน่หาจากคนที่รักจะเปย์นะคะ คุณจะได้ เงินจาก จากคนที่รักคุณนะคะ อาจจะเป็นแฟนนะคะ หรือญาติพี่น้องหรือพ่อแม่ของเรานะคะ วันนี้จะมีความช่วยเหลือเรื่องการเงินนะคะ ถ้าเราเดือดร้อนนะคะ เข้าหาใครเขาก็ช่วยเหลือ แต่ถ้าในทางตรงกันข้ามคือการเงินวันนี้นะคะ จะได้เงินส่วนแบ่งเงินจากหุ้นส่วนหรือเงินจากความเสน่หานะคะ มาดูใบที่สองการเงินวันนี้จะเป็นอย่างไร โอ้โห หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ วันนี้คุณเป็นคนมีความสามารถทำงานมากกว่าสองอย่างนะคะ การเงินลื่นไหลนะคะ เข้ามือซ้ายจ่ายมือขวาแต่ยังไงเงินวันนี้นะคะ สดใสมากๆ มีโอกาสได้จับเงินหลายทางนะคะ ได้เงินจากหลายทางเลยทีเดียว ทั้งงานประจำและก็งานเสริมนะคะ หรือ ได้ด้วย มีคน ให้นั่นเองเนาะ ง่ายๆนะ โอ้โห จริงๆด้วยนะคะ วันนี้นะคะ การเงินวันนี้นะคะ ได้จากหุ้นส่วน ได้จากบางบางคนก็ชนะคดี ชนะคดี ใครมีคดีความวันนี้นะคะ ได้เงิน ถ้าใครทำเรื่องกู้นะคะ ธนาคารหรือทำเรื่องกู้จาก ช่องทางต่างๆ วันนี้ก็ได้รับเงินเช่นกัน ได้เงินจากการอุปถัมภ์ค้ำชู ได้เงินจากหุ้นส่วน ได้เงินจากหน้าที่การงาน ส่วนโชคลาภนะคะ วันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคนะคะ อ่ะ ใครที่ ชอบเสี่ยงวันนี้นะคะ เลขหน้าไพ่นะคะ มีหก มีหนึ่งเจ็ดนะคะ แล้วก็มีห้านะคะ หกหนึ่งเจ็ดห้านะคะ ติด สองไว้ด้วยนะคะ สองแล้วก็สามนะ อ่ะ โชคลาภวันนี้มีแน่นอนนะคะ ใครชอบเสี่ยงนะคะ หยิบจับอะไรก็มีโชค สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคค่ะ ขอให้คุณเฮงๆปังๆ การเงินร่ำรวย วันนี้ทำอะไรก็ราบรื่นนะคะอ่ะ ทำบุญเสริมดวงหน่อยนะ ในเมื่อคุณมีโชคมีลาภแล้วนะคะ ในเมื่อคุณนะคะ การเงินมีคนอุปถัมภ์แล้วนะคะ ทำบุญด้วยการปล่อยปลาหน้าเขียง ทำบุญกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่าทำบุญด้วยเสื้อผ้าวันนี้เป็นการเสริมดวงที่ดีมากๆนะคะ ขอให้คุณโชคดีมีโชคมีลาภนะคะ การเงินลื่นไหลไปเฮงๆปังๆนะคะ ได้เงินทุกเส้นทางนะคะ ขอให้คุณร่ำรวยร่ำรวยจ้า ขอให้เงินทองไหลมาเทมานะคะ อ่า หยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะคะ โชคดีทุก อ่า เส้นทางนะคะ ไม่ว่าจะ การเงินการอุปถัมภ์นะคะ ได้จากคนที่รักเรานะคะ ใครมีแฟนใจดีวันนี้แฟนให้แน่นอน